ข่าวด่วนไปกันที่จังหวัดจันทบุรี ปปช.จันทบุรี เตรียมลงพื้นที่ช่วยป้านงค์ เดือดร้อนนายทุนถมที่ดินสูง ทางและลำคลองสาธารณะหายไป น้ำท่วมไร่ สวนและบ้านพักอาศัย พบใครผิดดำเนินคดีทันที เมื่อเวลา 14:30 น.นางจำนง เปี่ยมพิ้ง ราษฎรตำบลเขาวงกต อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ที่ได้รับผลกระทบจากการถมที่ดินของนายทุนที่เข้ามาซื้อพื้นที่กว่า 130 ไร่ แล้วถมที่ดินสูงขึ้นมาจนทำให้ทางสาธารณะและลำคลองหายไป ก่อให้เกิดน้ำท่วม ต่อมาทางหน่วยงานราชการ อาทิ อำเภอแก่งหางแมว องค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงกต ได้มีการประชุมหารือกันมาแล้วถึง2 ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จนทำให้2 ปีที่ผ่านมา ป้านงและลูกๆได้รับความเดือดร้อน ในวันนี้จึงได้เดินทางมายังสำนักงานปปช.จังหวัดจันทบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เพื่อยื่นหนังสือให้ดำเนินคดีกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ทำให้ตนเองได้รับความเสียหาย ตั้งแต่กองช่างและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยกล่าวหาว่าทำให้ที่ดินที่เคยใช้ชีวิตตามปกติสุขนั้นถูกน้ำท่วมและข้าวของเสียหาย ซึ่งทางป้านงเองและลูกๆได้เดินทางมาพร้อมกับเอกสารภาพถ่าย เอกสารระหว่างที่ดิน ระบุว่าเป็นที่ดินและลำรางสาธารณะให้กับสำนักงานปปช.จันทบุรี เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง โดยป้านงได้กล่าวว่าการเดินทางมาในครั้งนี้ป้านงเองได้ดำเนินการและร้องขอความช่วยเหลือไปทุกหนทุกแห่งแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือได้ จึงต้องมาแจ้งร้องทุกข์กับปปช.จันทบุรี เพื่อขอความช่วยเหลือและดำเนินคดีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ทางด้านนายณรงค์ศักดิ์จันทนนท์พนักงานไต่สวนระดับกลางรักษาการแทนปปช.จังหวัดจันทบุรีได้ออกมารับเรื่องราวด้วยตนเองและรับหนังสือเอกสารทั้งหมดพร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่รับเรื่องราวไต่สวนไว้ในเบื้องต้นก่อนที่พร้อมจะรีบเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงตามที่ผู้เสียหายมาร้องเรียนในครั้งนี้ ทางด้านรักษาการปปช.จังหวัดจันทบุรียังได้กล่าวอีกว่าจากที่ได้ดูเอกสารแล้วน่าจะเข้าข่ายมีความผิดมาตรา 157 ได้แต่ก็ต้องลงไปตรวจสอบในพื้นที่จริงเสียก่อนเพื่อหาข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยจะเร่งลงพื้นที่ในเร็ววันนี้เพื่อให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากหน่วยงานของรัฐได้รับความเป็นธรรมถึงที่สุด หากพบว่ามีการกระทำผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยไม่มีการละเว้น รักษาการปปช.จังหวัดจันทบุรีได้กล่าวในตอนท้ายอีกด้วย News24 สมนึกกรมพักธีระคำพียศภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน